ครับ สวัสดีครับกับผม นายกนเนกดวงจันทร์นะครับ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่สี่นะครับ สาขาศิลปศึกษา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ครับ ครับ ผมก็จะมานำเสนอนะครับ โครงการวิจัยศิลปศึกษาเรื่องพระในบ้านนะครับ แรงบันดาลใจเหรอครับ มาจากการบูชาแม่นะครับ ซึ่งเปรียบเสมือนพระในบ้านนะครับ เพื่อเป็นการเตือนใจว่า แม่ได้ทำงานหนักเพื่อเรานะครับ แล้วนำมาเสนอเกี่ยวกับการทำงานนะครับ ภายในร้านอาหาร ที่แม่ขายอยู่เป็นประจำครับ และภาพเหล่าเหล่านี้นะครับ ที่เตือนที่ยังเตือนใจผมอยู่เสมอนะครับ จะทำให้ผมเนี่ยมีแรงบันดาลใจนะครับ ในการทำงานและสร้างสรรค์ผลงาน แล้วก็ปฏิบัติ ปฏิบัติตนนะครับ ให้เป็นคนดีของสังคม แล้วก็ตั้งใจเรียนมีแรง มีแรงผลักดันนะครับ ในการกระทำหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ให้ประสบความสำเร็จได้ครับ ครับสำหรับกระบวนการในการทำงานนะครับ ก็ ตัวผู้สร้างนะครับ ก็ได้ลงเก็บข้อมูลนะครับ ในสถานที่จริงนะครับ ซึ่งเป็นบ้านของ ผู้สร้างสรรค์เองนะครับ ซึ่งเป็นประสบการณ์ตรงเลยนะครับ จาก จาก ที่ได้ช่วยงานนะครับ แม่นะครับ ที่ทำร้านอาหารอยู่นะครับ แล้วก็ได้เก็บประสบการณ์ส่วนนี้นะครับ มาถ่ายทอดลงเป็นภาพสเก็ตนะครับ อย่างน้อย ห้า ชิ้นนะครับ ซึ่งสเก็ต ห้า ชิ้นเนี่ยก็จะนำไปปรึกษานะครับ อาจารย์ที่ปรึกษาเพื่อเลือกชิ้นหนึ่งนะครับ เพื่อจะขึ้นงานจริงนะครับ สรุปผลสำเร็จนะครับ ในงานทุกชิ้นที่ทำมานะครับ ในเรื่องพระในบ้านเนี่ยเป็นผลงานที่สร้างขึ้นด้วยความภาคภูมิใจ และเป็น ผลงานที่มีความหมายกับผมมากนะครับ ไม่ว่าใครจะพูดอย่างไร หรือวิจารณ์งานผมอย่างไร นั่นถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ แต่ผมได้ทำในสิ่งที่ผมอยากทำมากที่สุดแล้ว แค่นี้ผมก็ดีใจแล้วครับ